วัเราเพดเวทีนกอพที่กกกะเราพูดเเวทีส่วนใหญเดอแพ่คือต่กะสอ้ามะดีาค่ประกะเล็กว่ามตะกูว่าจุกิข้อตูวันถวั่วเจียนอยิ่ยจะมาคดเวทีธาดบลออันนั้นก็พูดเราเวกมือโผปากะลบ้างค่ะาตกว่าจุกิข้อตัวใครนี่เราอยู่บ้ายอะหรือว่าตโนราควาเป็นตำรืบ้างเอคนีนเดกมานี้เราเยตาเชเชตลอกันลาลอ นอตากว่าจุกีตากวาข้อตัวรบวนยัยเนี่ยผู้ภูมิพลอดีเจอีเนียไม่ดาเลยเจอในนิวส์ออนไลน์นอเอาไวอุดอัตรากาจุกีขตัวถกะก็ม่ดมีเลอาจารย์พินโยพงเริญนอเอาไวม่ไว้ได้อ่าอยู่ก็ไม่ได้กดล่างโยหรือเปล่าอาจารย์า นอเอาไว้ผ้าเวดาตาทูตาด่วนเลต่หนีเนอีกขีชิคีตาชีคขี้ก็ทคิชิเยอีนี่หรอไรายวันเนาะเดลี่ตะไม่เลตะนุยตะบลอตแต่ลาต่บลอตแตะนีบ้าตะนีอ่ตาทูตาด่วนนี่หรอโอเคสารทช่วยเลือผัวเราเพื่อเลาเลยซันเดี้นี่นะผ้ากลัเราไว้ได้เลยอยู่โกรธเทืวดาระวังรายใจจะมีมากขึ้น เนอเทเวเปลอสูปลอสากล่าอุปเลยลเสันได้เดิน so ห okay. anyway, ่ียัยนี้เทเวซื้อท้งหลัุลจีติดผ้ากับอาทออาโคซึบ้าเปอลอตาวีรบุรเษเจ้าบไดาได้ลาบเป็นเงินทองเนาะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำนึกจำดูนี้บ้าตาชู้อีตาชู้ว่าตาชู้วชู้วันใครนี่เทเวก็มีวันได้ลูจีติี่ภาโดเทเวเนาะซกุดอตาผีดำมา ลือดอัดสเลานักมาบ้านซึ้อหมาบ้าน,นเนาะเอาไว้เนี่เลยปวแล้วโอ้เพลาเลยสั่นจริงส่ฟ้าก็เนาะโกเเลยได้กี่รมันดีมดืนี่เวเอาไว้ได้ผ่าไว้ด้าาดจะจอีกแต่เวมีเงินเหลือก็ควรเก็บออมเตวเได้เลยซืกก้อโลกซีจีมีโอตินี่ปากขาอ๋อเวอาชีพมีความก้าวหน้า ได้รับข่าวจากทางกลายเทเวดาเลอร์ซูตาพิตาม,มาเลอร์ซูพ่อเลอร์ซูแมาออตตี้ผ้านี้กันเหลนะเท่าเล่เท่าหน่าเอ่อเทเวดาวีบรอนี้นักกันดูเนี้ยบัตากัสซเลอลอยยีนี่ยหรอตากะซอซขานี่นดูเทเวดาบ้างมีตากัสซอับเมื่อ,ต,อตากะซอซตะมือบ้างดูเทเวด้าบ้าง แกวีด้าเลยสุกดุนในบาตากะซองเลอโลจีเนี่หรอสุดตาพีตามาเกลเอทอเลทอไม่ไม่เลยกรวเจีุ๊ตาสุดสุดตาสวีดินฟาเนี่เด้อเจวีด้าเลยอ่ามีอูตีนิปาริขะาโอจีเอาไว้นี่มีไว้ได้ตาที่พันโลกนอเก้สุเมงยาวันอังคารมื้อคินีกวยเราไว้ได้จิตใจอีเจวีด้ามีลาภผลจากการทำงาน นอะเนกันโดนีบบ้าตาช่วยช่ว่วาเล่นเน่ยจิตามานี่ยเนเออเจิตาม,มาดมาดึก็บาก่าอบาจะคอยมันมีตัวโอบ้ามาดึมาพีว่วันเล่นรอื่นใดเนาเออเนกันดดนีบบาตาช่วยช่ว่ววาเล่นน่ยจิตามีตามาวิบลอนี่เดะเจวดามีรายใจมากขึ้นในต,ตทนนทะท,านนาท,ออาท่านลวบุเลศสีที่พัฒนากีก็อาทอจิน่าเทเวเนาะก็อาทอสิโกวิบลนีแเ่เวการงานเจริญรุ่งเรืองดี ไม่ไมเล่นแต่ผิดามมาเนี่ด,ดเลทอเลทอริหิบ้าบ้าน,นี่หรอเอาไว้เนมื่อคีนี่เนาะแล้วมืออ้อต้นนี่กัเนาะเอาเวกุยเวด้าเ,าเาจจาอีเตวีดาการเจรจาประสบความสำเร็จเนาะแต่เรื่องการเจรจาเนี่ยเดขา,ามีมีเล็กระตูบ้าการเนาะมือกลัวเวกวาอาริอากลูเนาะมีกันเลชันเลปุิตา เออตาที่หลุดเตื้อกน้นหนีก็เกเท่าปาทงไปได้นะเออยแต่ว่าความมือเซนอนีโพยนี่วีบลอนี้แต่ว่าได้คนรักมีความสัมพันธ์ดีขึ้นนาดอนนตตาเอ๋หนอหนีแต่ว่านาดอนนตตาเอ๋หนีอเอาตาร่ลงมือโลกก่เกยท่อเวด้านี่หรอเจนว่าแบบไม่ความมือเซนหนีอาเว พี่เจอเราตาดาตาเอตอลตาเอตากลมเหมือนนึกเลยดูเจนป้าว่าภาษานาคกีตเทวตาจะวหนีง่ายในตาสิงกับพี่แล้วนะเออเอออาเซีไม่เปียดหรือล่าเออมีบ้าลรกป่าตูตาชูดต้นพันบักรอตูหลอกป่าละกันแต่ตูตตู้เวมีโตตื้อเท่าเดิมตูบ้านเราบานตาเมียวนี่าอุลั้งชูตงติันี้มีอเมิโดนเราบันตุนบ้าว่าตาข่าตาโก้ั่ลกันตาวิบล็อเนาะวิบลนี่หก็เตอเทวดามรสหายจะให้ลาบ น่อหนะตะมูตะกาะตีนปานี่เดะกะให้โจดนี่นาตาชูยชูวันนี่หลออะเวนี่ปวามุสเสรนี่โพมีตาสู่จะอย่าเตะตาปาบลอเดะกะอะเดลเลกะเล่นั่นคือคลื่นภาษาตะกินี่เดะชมผู้ชมอะนอมิริ๋น่อบ่มีโคดาแล่อ่าชมพือละน่อเลาะป๋ายละควาทาติระพะนี่เดะอ่ากะเปกเตเจ๋ลัยเอนจอยบะเนาะคอลอะวาร์เตว่ะด่ะ you the man มีความสุขเนาะกับมึงอ่าซิโคตาลอควาเวดาติธภาพบามึงโคตาลเลกิเดอ่าเปกเทสนี่บาเปเตลาตากซอนี่เดกปชชมุลาหลกว่ากว่าโอจิ we plan the ปัวลาควาบาที่ไปเดปชชมุลาลาเวควบกาคานี่เดอะตากมึงบาออซิโคนี่หรอเออเนาะเกมึงก็เลยจะปลอมมึงตัวนี้มึงลุยนี่หรอโอเคมึงตัวนี้วีลีเนาะมึงลุยนี่ มืนอลุยนี่นี่กลัวเรล่าเวด้ตัวโคตรจะกับเมตเวดาระวังขัดแย้งกับคนใกล้ชิดเนากว่ามืนอลุยนี่นี่อยู่เทวดาระวังเพราะรหัสสบัดดีอี่ประหลาอนสาเทวดานัตาบ้าวิหุกุอุดโดกันเลอะอบบุติดนอาทิตย์ปะ เพราะเหลอบ่อุติรนาติรฝันเทวดานุปะพลอตอดอดิเจภูบาตะบานตาหิห in like ุกะเกทอดออกดอนเมทะพลอตน่ะเมย์พลอตน่ะถ้ากว่าจะเก็บอุปาเจจันติมอนระวังเทวดาวิบลาเนี่ยสุเมญะตะเมนเทวดาควรดูแลสุขภาพให้ดีความมื้อลุยนี่แหละเทวดาเลอสุขภาวะคว at แถวตะอูชุคลิตติเจะภูคว at แถวเมหิเจะเทเว ดอลและอักเตอร์นี่เจวดาระวังเรื่องอาหารการกินความมือลุยนี่เดีย๋ยวกระบ้าปโลต้าหรือตาอตตาอตตี่เด็ซิโกเออคอมยอนี่เดยอ่อกระบ้าเปโลต้าจีจเละเนาะคอมยอนเนาะบุลโลไม่ชุดเดินแบ้าเปลจาจีจเจฟูจจนิคอะเมนไม่บอกก่อนเดี๋ยวอตตาเดี๋บ้าเปโลต้าตาจึตาปลาแล้ตาออกลาโอ้บุลโลฮุเพลฮุเพลเลจีเจนิคอะเดนบ้าบาเอาไว้ที่เปโลเวดะเจดจนี่เนาะแก่แล้วมือเย็นนี่ วเราไม่้ใจใจเจวด้การเงินอย่างขึ้นขลงลงหนอไม่ไม่เลิกุเจียวรีนี่แต่เวลความมืดเย็นนี่ในเดอะกุจียวรีนเนี่ยอุด้ท่อท่อลอยลอบ้านทุบลอได้สีบีจีบ้านทุบลอได้แตปีจีบ้าจีจานี่เอาไว้มาตากกุกกิกอ่แล้ท่อเลนลอจีจานี่รอแต่เววีบานนี้เตวดาได้เดินทางเพราะการงานเตวด้เล่นกอุดตาเลตากี เตาอดตากรีนแต่ไม่เลือหาเจ้าหนอต่ไม่บาเลือดตาผีตาหมาคูเทเวดาเนาะเลือดตาผีตาหมาคูนี้นักอู่ดอตาเลืตากรีนแล้วกเลบาตากรีบาตานี่ยโอ้วิบลอนี่เดอเทเวดาเลอดกเตอร์จะกําเมได้สนทนากับบุคคลสาคัญเนาะแล้วก็ที่บ้านนักเตสกูบาตาดอปวันเลอดมีฮูนี่หรอเออเอาเวนี่เดอร์ปวมือเย็นนี่ที่พาวอ น้อมื้อคืนนี้อกัตตะตินี่วันเสาร์เอ่อกล้วยลาวดาเตเวกการเดินทางจะมีปัญหาท่านใครบ่บรอตาเจ้พุ่นน่ะเตเวดาเหลือบ่มื้อคืนนี้นี่เอ่อวิทาสุรอย่าก่อเลยความมื้อคืนนี้แหละตนดอที่เวทีธภาพอกัตตะลมมื้อนี้นี่บ่เนาะเดวิทาสุรหลอตาลคันเนี่ยอาตเมเลยปาตะปาลีปากิยตะบุตตาตะจุตนะดิเตบะตาเปกลีก่อหลอว่าถ่าคู่ใจเดวิทาสุรเนาะ เออเจวีนาปอนที่ไผ่หนีกบ้าประโลอตะหนอเลอาตาหาท่อหันลงหนอการเดินทางจะมีปัญหาเ่ตากว่าตาเคกัเกท่ออัตราเทนหาท่อหันหลอัชตคานีรอเมกาคร้บป้ากับทู่พลัวเมกาตูกันเหลือเมืไม่บ่าคนกับคำหนออักซิเดนต์ด้วคด้วยฉีกเกย์นผืงอตาติเตียอกูตานี่เดอตเมนนกาหนอตมหาท่อหันหล่อเล็กมือคู่ มนไม่บอกเขาเลยคือมีหาเลือดือเดอบูลอปูเอ่อปลาามีก็ลอคข้ลอตะพูเจ้านี้บาู้เตี้ยเนาะปลอตูปลอตาจีตะเววิบลนี้เนาซู้มาจานคเเตวดาการเงินหมุนเวียนดีกรจีอารอาโกลนีเลตรอัตตาอริมเตเวดาเนาะความอไม่ไม่ปล่อามาเลมาเกตานีด้ความเอากรจีเฮนู โอ้อามีอันเดอกุสิโกจิจานี่อาจจะรู้มุเนาะวิลโลนี่ลาเกเตเตวดาจะได้ทำงานที่ถูกใจอ่าความมื่อคืนนี้เนี่ยเทวดากันเนบ่าตามมาไม่ไม่พาละหะคุตามีตาหม่อมกันเนบ้าตามมาเลยอัะบ้าสะเวด้าตามมานนี่ยเนาะอาคอมม้ตว่าตามมาใครมาตามมาพ้าจีรีแต่คนใหญ่ดี่นนี่มาพ้าลี่จิจานี่หมอเออเนบ่าตามาเรือนกกระจาเอะนอนอกกระจาบ้าสุบ้าสะนี่หรอ ออเอาไวน้นเดอมมวไดอร์สาพิยนยูนโคงเจริญอัตตาทูตาดวะเมวีบลอนด,ด,ด์เดอเดนยฮกิทเด็กเล็ที่โพธโคพุที่ภาเริวายอกร้นเวีบลอนด์เทวดสีสิริมงคลเนอตาอลเลยเลออาเกตาตาชูวีอกเกตาัตาชูวานี่เทวดาม่วงดอกตะแบก ม่วงดอกทับแบกกันในแต่อันเล่นเล่นน่ะหนอม่วงนี่ดาไวโอเล็ตอ่ะพู่ๆอ่ะบกอหนอเอ่อเอาไว้อ่าอลวยนี่ร้อนในสีอัปปมงคลเอออันลวยเลออัตเตสู่ตาชู่อีกชู่ว่ากันนี่เทวดาอภิเทวดากว่าจัดทั้งใครหนอไม่ไม่เลยตะกุตะกะกันนี่เตยป่ะวะหนอโอ้เลยถึงกันหนอถึงกันตาชูตันน่ะหลอ นอเดบัดมาม่าเดตาชื่อการดีกว่าเลยควางหีวิญบาสันบินนี้แต่มีใหญ่อีภาษากรรมตาดึกกะใจใจนี่บ่เนาะโอเคเอาเว้นนี่ธรรมวิดาตักกว่าจุกี้ข้อโตเลยเจลนิวส์ออนไลน์กวยพลาท่อขาเวดันนี่ลอเออนอเกนอกีนออปางนี่ตบางนี่แต่ดีตะตะทุติตะตาดวดเดจิชมตาว่าอะกากาตากับบักหูตนนอดบอะกาสิกออตากับมากก็อู้สิกอตนนอนี่ลอ ปาพลาดิสเนี่ยตะบนกาเทลหรอตามหรื